เลขอยู่ในใจสงสัยงวดนี้จะมา
คิง
นะ รับไปเลยจ้าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งองค์หลวงปู่เหรียญสองโค้รับไปเลยครับกรอบสีแดง นะสองร้อยบาทก็สองร้อยองค์ห้าร้อยบาทก็ห้าองค์หมดแล้วหมดเลยนะ
สวบ พายพายสวบ พายดิ เฮ้ย
เพราะว่า
โดน
ถ้าหมดอาทิตย์นี้ก็ต้องรออาทิตย์ต่อไปนะครับ
โดน
นะเราจะปล่อยมาทีละชุด
แข็งแรงนะน้องแข็งแรงนะไฟติ้งนะ
นะเพราะว่า ถ้าปล่อยมาหมดชุดเดียวเนี่ยอาทิตย์หน้าจะไม่มี
เปิดรับตัว
นะ รับไปเลยครับหนึ่งองค์หนึ่งร้อยบาทรับไปเลยครับหนึ่งองค์
อย่ารอบอลอย่ารอบอล
อีกก้อนละสี่สิบบาทนะทำบุญปลูกกระเบื้องหนึ่งร้อยบาทเนี่ยรับไปเลยหลวงปู่เหรียญหนึ่งองค์ หรือจะทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทก็เรียนเชิญนะครับ เขียนชื่อเขียนนามฝากชื่อฝากนามลงไปฝากทรัพย์ไว้ในพระศาสนา
ไปมาดูพายอุ้ยขึ้นอุ้ย
นะครับก็
พายสวย
เรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้
เออ
อดีตหลวงปู่หรือว่าจะร่วมกันจุดพระป่าลอยฟ้าต่อบุญต่อแบงกันก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ไป ไป มา
เรียนเชิญกันเลยนะครับ
ปล่อยป้า
นะตั้งจิตตั้งใจ
ไป
อธิษฐานขอพรหลวงปู่ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ภายในโบสถ์หลังเก่า
ไว้คิดไป
ยกมือวันทาสาธุ นะ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ลูกหลานของข้าพเจ้า นะร่างกายแข็งแรง ลูกหลานของข้าพเจ้าขอพูดให้ฟังสั่งให้เชื่อ นะขอให้เป็นเด็กดี อย่าให้เป็นที่หนักอกหนักใจให้เป็นภาระของคนอื่นเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
นะ
ตูมั้ง
เมื่อหลายวันที่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับข่าว แก๊งทะลุถุง
ยิงไม่ถนัด
นะ แก๊งทะลุถุงสระแก้วเนี่ย ลูกหลานออกมาก็เป็นที่หนักอกหนักใจของพ่อของแม่
ลงมากลางสนามเลยลูก
เป็นถึงลูกตำรวจก็
ลงมารับบอล
โอ้ยทำตัวเราเป็น
ยัดไป
ลงมารับบอล
ลูกไม่มีเงินไม่ทองเนาะ
ไม่รอบอลฟ้าไม่รอบอล
ไปไล่ตีไปไล่ฟันคนอื่นรวมตัวรวมแก๊งกันก็เสพยา
ไป
นะไปไล่ตีไล่ฟันไล่ฆ่าคนอื่นเหมือนกับผักปลาไม่มีชีวิตนะ
เออดี
ทำเขาไม่ตายก็จับเขากดน้ำเนี่ยลูกหลานเนี่ยเป็นภาระ
อ่า ตัดบอล
ให้กับสังคมให้กับครอบครัว นะเราก็ขอบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อสาธุ
ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น
ลูกหลานเนี่ยจะได้เงินยากลูกหลานจะได้เป็นเด็กดี
บอลไม่ถึงลงมารับบอลตรงกลาง
สาธุ ออกมาแล้วขอให้เรียนหนังสือเก่งๆขอให้เป็นลูกหลานที่ดี
ช่วยเพื่อน
วิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะๆลูก
เรียนไม่เก่งก็ช่าง
มันไม่ได้ยิน
ลงมารับบอลตรงกลาง
คนก็มีลูกเหมือนกัน
ฟ้าไม่รอบอลลูกคิดเร็วทำเร็ว
ลูกเราเรียนไม่เก่งผมไม่เก่งไม่ว่า
skill มีลูก
แต่ขออย่างเดียวขอให้ลูกอย่าเกเร ขอให้ลูกเนี่ยเป็นคนดี เรียนไม่เก่งมันสั่ง สอนมันฝึกกันได้คุณพี่ แต่ลูกหลานเกเรไปเที่ยวเสพยาเนี่ยมันสั่งสอนกันยากมันพูดกันยาก
โอ้แล้ว
พูดบอกมันไม่ว่าเนี่ยมันจะจะด่ากลับคืนคุณพี่นะครับ
สู้สู้ พาคิดเร็วหน่อยลูกคิดเร็วทำเร็วอย่าให้เขาอย่าให้เขาตัดได้
ขอแค่นี้แหละลูกหลานเรา หนังสือเรียนไม่เก่งไม่ว่าหรอกมันสั่งมันสอนมันเรียนเสริมกันได้คุณพี่ อนาคตข้างหน้าเรามีเงินมีทองพาลูกไปเรียนเสริมกันได้ แต่ให้มันเป็นเด็กดี นะให้มันเป็นที่รักของคนอื่นเนี่ยมันยากมากเลย เลี้ยงกว่าจะโต นะ คบเพื่อนไม่ดีบ้างไปเสพยาบ้าง
คิดเร็วทำเร็วคิดเร็วทำเร็ว
นะ เนี่ยขออย่างเดียวขอให้ลูกหลานเป็นคนดี
สู้ๆเข้าบอลลูกเข้าบอลเยอะๆเออ
พูดจำสั่งเชื่อ
วิ่งเข้าหาบอลเยอะ
นะ ขอแค่นี้แหละลูกหลาน
เข้าบอลหน่อยลูก
ใครเห็นเขาก็รักใครเห็นเขาก็
อย่าให้เขาไอ้นี่ได้
ชมเชยใครเห็นเขาก็ชอบนะ
อืม
เห็นแล้วก็โอ้ลูกหลานใครเนี่ยตาตาน่ารักน่าชังเห็นแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ตัดบอล ตัดบอลดีอืม
เออเราเห็นแล้วก็ชื่นใจ นะเราก็อยากจะให้เงินให้ทองกินข้าวได้อย่างลูกเนี่ย ลูกหลานเนี่ยเขาเรียกว่าอาสุภาพบุรุษ ลูกหลานที่น่ารักอย่างนี้ก็พ่อแม่ก็ดีใจนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหลูกหลานตื่นเช้ามาแล้วก็ขอเงินขอทองพ่อแม่ซื้อหัวอาหารปลาเพื่อซื้อ นะ วันนี้ขอจะเงินขอจะทองเที่ยวอย่างเดียว
ไป โอ้
อันนี้เนี่ยเป็นสายหัวคนที่
ลูกแม่ เขาตัดบอลดีคนบอลดีเออ
ผมก็หวังว่าลูกผมจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ อาฉะนั้นแล้วก็ขอพรหลวงพ่อจะขอพรหลวงปู่สาธุ
ไป ไปได้ ไป
ขอให้ลูกหลานเป็นคนดี ขอให้พ่อแม่ครอบครัวของข้าพเจ้าญาติพี่น้อง
โอ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ยากไม่จน
ๆมัน เกิดอะไรขึ้น
นะอย่าให้จนกว่าเขา
พยายามเบรกแล้ว
อย่าให้ยากกว่าคนอย่าให้จนกว่าเขา นะ
โอ้โหอยู่เลย
ทองตกไหลมาเทมา
เจอต่อ
กิจการงานของข้าพเจ้าขอให้รุ่งเรืองขายดีขายดีตลอดไป
เจอต่อไปอีก
เนี่ยขอพรหลวงพ่อ นะครับก่อนที่จะลงเรือก็จุดพระป่าลอยฟ้าต่อบุญต่อแรงต่อต่อหลวงพ่อไป
แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยมองหน่อยลูก มองซ้ายมองขวาอย่ามองแต่บอล
นะท่านใดอยากจะทำบุญต่ออุปปูกระเบื้องเขียนชื่อเขียนนามฝากลงไปเลยครับ
ดู
ลงมาเอาบอลเดี๋ยวลูก
นะซ่อมแซมเสนาสนะของที่วัด
อย่าเล่นหน้าโก ตูม
นะก็ ซ่อมไปแล้วก็หลายอย่าง
อย่าเล่นหน้าโกอย่าเล่นหน้าโก ได้ทิศทางได้เปลี่ยนทิศทางได้ดู ปล่อยลายปล่อยลายปล่อยลายเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย ไปดิ ไปตะไปตะ
เอานะครับก็
เฮ้ยเฮ้ย
ประชาสัมพันธ์นะ เรือลำนี้ นะ หมายถึงว่า
ตัดบอลดีมาก
เรือที่พูดถึงเจ้าพระยาใหญ่นะครับ เป็นเรือลำสุดท้าย แต่ว่าคณะของท่านเนี่ย นะ คณะสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งรับส่งจนกว่าจะหมดนะครับไม่ต้องรีบนะ แต่แจ้งให้ทราบให้ให้ บุคคลในวัดให้เจ้าหน้าที่ในวัด
ทำไมลูกง้างแล้วแม่เก่ง
ขาย ได้รับทราบนะ
ใช่ดิ
คณะเราจะเป็นคณะสุดท้ายนะครับ
หวดไปก่อน หวดหมดไม่สนลูกใคร
มีอะไรจะแถมก็แถมนะ
หมายถึงเขาใช่ไหม
มีอะไร
มันถึงเขาอ่ะ
ซื้อขายนะรีบบอกรีบ เรียกลูกค้านะครับ
อืม
นะจะมีอะไร
ไป
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสามซื้อหนึ่งซื้อสิบแถมหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป
สวบ พายสวบ ไป ใหญ่กว่าใหญ่กว่า เออใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่า
ซื้อร้อยแถมหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ
เขาใหญ่กว่า ขึ้นขึ้นขึ้น
แต่ว่าถ้าขึ้นเรือไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยว
ขึ้น อืมสุด
เรือ
เฮ้ย
ยอด
จะไม่รับส่งจนกว่าทุกท่านจะหมดนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
จะรับส่งจนกว่าจะหมดนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ไป ตัวโอ้สวย
ก็ร่วมกัน ทำบุญ ปูกระเบื้อง
อะไรไม่รู้
หนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เอ้ย
อืม
รับไปเลยครับหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เหรียญหนึ่งองค์
ขอต้มสอน
นะทำบุญหนึ่งร้อยบาทครบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยรับไปเลยครับ
ตัวนี้เหรอ
แค่เพียงสี่สิบบาทนะหรือว่าจะทำตามอัธยาศัยแต่วันนี้
ดี ดี
เออ
พายได้พาย
นะ
โอ้
เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พายได้โหพายได้ เขาพายได้
หนึ่งร้อยบาทรับไปเลยครับหลวงปู่เหรียญหนึ่งองค์กล่องสีแดง
เขาพายได้เว้ย จะไปหวดเขาทำไม
พายบอกไม่ได้
นะตัวหนังสือสีทองเนี่ยสวยมาก
แม่ตะโกนบอกไม่ได้ยิงเลยยิงเลย
นะต่อโค้ดด้วย
พายได้
รับไปเลยครับ
อ๋อเอาบอลลง
นะ
โอ้โหตัวเอาบอลหายเอาบอลหาย
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับไปเลยครับ
<laughs>
เหมาะในการที่จะให้ของขวัญ
แม่เริ่มเกาหัวแล้ว เกมเร็วเกมเร็ว
ว่า
โอ้ยโอ้ย <laughs>
มอบให้เป็นของขวัญกับผู้หลักผู้ใหญ่
หมดแล้ว
มอบของขวัญให้กับผู้หลัก